สวัสดีครับพบกันเลยนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการประกอบนะครับเครื่อง DTG นะครับหรือระบบพิมพ์ตรงลงเสื้อนั่นเองรุ่นเริ่มต้นสำหรับ 1 หัวพิมพ์นะครับ ในกรณีที่เราส่งต่างจังหวัดเนี่ยเราจะแยกส่วนเครื่องไปนะครับให้ลูกค้านำไปประกอบเองนะครับเนื่องจากเครื่องจะมีแบบฐานมีแขนอะไรพวกนี้นะครับทำให้ ยุ่งยากในการจัดส่งและอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับเราเลยแยกเป็นชิ้นส่วนในการส่งนะครับก็จะมาแนะนำนะครับทั้งวิธีการส่งไปในการประกอบนะครับแล้วก็ส่งมาซ่อมอะไรพวกนี้ก็สามารถแยกส่วนนะครับระหว่างชุดฐานนะครับกับชุดเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอุปกรณ์โดยรวมจะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวฐานนะครับก็จะประกอบด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นแกนเลื่อนของตัวถาดนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นตัวเครื่องพิมพ์นะครับจะมีด้วยกัน3ส่วนด้วยกันนะครับวิธีการประกอบก็คือจะมีข้อนะครับจะมีด้วยน็อตดำก็คือจะประกอบด้วยตัวจุดหนึ่งตรงนี้นะครับประกอบตัว เครื่องกับตัวฐานนั่นเองนะครับจะใส่ด้วยน็อตดำส่วนน็อตสีเงินนะครับก็จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับใช้ประกอบตัวแขนตัวนี้นะครับเข้ากับตัวโครงตัวนี้นะครับวิธีการประกอบก็คือ เราก็ยก ตัวแขนมาใส่ก่อนนะครับ ปึ๊บ เอาตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ จะมีสายไฟที่ต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับแล้วก็เอาออกไป ครับแล้วก็ตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็เอาตัว แขนนะครับขึ้นมาใส่นะครับวางช่องให้ตรงนะครับก็จะมีมันจะมีรูอยู่นะครับ รูอยู่ตรงนี้นะครับ4จุดเราต้องใส่น็อต4ตัวนั่นเองนะครับใส่จากด้านล่างขึ้นมานะครับแบบนี้ เราเลื่อนตัวนี้ขึ้นไป แล้วดูน็อตรูให้ตรงนะครับ นั้นก็เลื่อนมาที่ขอบโต๊ะครับแล้วเราก็จะได้ใส่เข้าไปได้นะครับง่าย ใส่จากด้านบนก็ได้นะครับแล้วค่อยไปใส่หัวน็อตด้านล่าง ใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ4ตัวแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยไป ใส่ตัวหัวด้านล่างเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านหลัง2ตัว ตัวนี้จะเป็นเครื่องแปลงนะครับนำ Epson มาแปลงนะครับตัวฐานเนี่ยจะเป็นฐานของ จีนนะครับซึ่งมีความเสถียรสูงนะครับใช้มานานมากรุ่นนี้ ก็อัปเกรดตัว ลายวงจรกับระบบมาพอสมควรแล้ว แค่นี้นะครับแล้วเขาก็ใส่หัวน็อตเข้าไป หัวน็อตก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เลื่อนออกมา แล้วก็มือล้วงเข้าไปด้านล่างนะครับแล้วเราก็หมุนขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับที่เราแถมไป ไขให้แน่น อันนี้ผมจะไม่ได้ใส่ให้แน่นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าผมใส่ครบ4จุดแล้วก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เราก็ ยกเครื่องตัวนี้มาวาง เครื่องปริ้นเนี่ยเราจะไม่ได้ปิดตัวส่วนด้านหลังไปนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเสียบสายข้อมูลนั่นเองนะครับจากนั้นแล้วก็ตัวนี้มาวางนะครับ ตัวฐานเนี่ยมันจะมี ร่องของเขาให้เขาใส่อยู่แล้วนะครับเนี่ยจะมีร่องแบบนี้ให้ใส่อยู่แล้วแต่เราจะใส่น็อตยึดไว้ให้ไม่ให้ขยับอีกทีหนึ่ง เนี่ยพอเขาลงไปได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้แล้ว เราก็ เอาน็อตใส่นะครับใต้นี้ ตัวหนึ่งแล้วก็ ด้านนี้ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ กล้องมาทางด้านนี้ ด้านหลัง นะครับเราก็เอาน็อตใส่ไปตรงนี้ มัน เดี๋ยวผมหาไฟก่อน นะครับมันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ ก็ใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็ใส่น็อตข้างล่างเหมือนเดิมนะครับกับทางด้านนี้ ก็จะเป็นช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ นะครับหรือถ้ามันใส่ลำบากก็ใส่แค่ตรงนู้นตัวเดียวก็อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะต้อง เอาตัว ด้าน เรียกอะไรนะเอาหัวตัวเมียมาขึ้นไปข้างบนแทนนะครับแล้วก็จะใส่ง่ายหน่อย ครับเมื่อเราวางตัวเครื่องฐานเสร็จยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ไปต่อด้านหลังนะไปต่อด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีตัว ข้อตัวเสียบครับอยู่3อัน สีเหลืองนะครับอันเล็กแล้วก็อันใหญ่นะครับใส่ให้ตรงจุดนะแบบที่ผมใส่อยู่นี่นะครับแล้วก็เคเบิลไทรัดตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่ง นะครับก็ เสร็จนะครับเดี๋ยวตัวใต้ เดี๋ยวผมเอาไฟออกก่อน เมื่อกี้ที่เสียงดังก็คือตัวมอเตอร์กวนหมึกนั่นเองนะครับ ด้านนี้มันจะมีมอเตอร์นะครับเราต้องเสียบมอเตอร์ตัวนี้ด้วยเมื่อเราประกอบฐานเสร็จนะครับเมื่อกี้นี้ ก็คือมันจะมีตัวเสียบแบบนี้ ตัวเขี้ยวนะครับที่มันไม่เรียบจะอยู่ด้านบนแบบนี้เสียบเข้าไปเวลาเราจะส่งซ่อมก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อน เป็นมอเตอร์ตัวขับตัวถาดนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันจะมีสาย USB อยู่เส้นหนึ่ง ก็เอาเสียบแล้วก็รัด ป้ายมาทางนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าลูกค้าจะไปทางนู้นลูกค้าก็รัดแถวๆนี้ก็ได้นะตรงนี้เป็นสายไฟ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะวางฝั่งไหนนะผมไม่ได้ mark ไปให้ก็ถ้าจะวางฝั่งไหนก็ใช้สายเคเบิลทัดรัดไม่เพื่อไม่ให้โดนกับตัวถาดนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราไปส่งพร้อมสอนเนี่ยเราจะทำไปให้เลยนะครับ แล้วก็จะปิดตรงนี้นะครับแต่ว่านี้เราส่งขนส่งนะครับเราก็จะเปิดไปให้มันจะได้เสียบง่ายๆนะครับ ก็ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วก็นะครับเสียบสายไฟ ตัวถามก็จะเลื่อนไปแบบนี้แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้านะครับ จากนั้นเราก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องพิมพ์ ต้องดูเขาก่อนนะครับว่าเขา เครื่องที่ส่งไปผิดปกติหรือไม่นะครับได้รับความกระทบกระเทือนทำให้เครื่อง เกิดความเสียหายหรือไม่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้เครื่องเขาเช็ค ถ้าขึ้นสีเขียวค้างแบบนี้นะครับแล้วขึ้นไฟที่ปุ่มหยุดหมึกแบบนี้ก็คือเครื่องปกติแล้วนะครับแต่เราจะไม่ได้เริ่มระบบไปก็คือเครื่องยังไม่มีหมึกนะครับ เราก็ จับแท่งนอนลงมานะครับ เติมหมึกลงไปนะครับตามสี2ช่องนี้ไม่ต้องเติมนะครับ เติมสีขาวจะอยู่ตรงนี้2ช่องนี้คือสีขาวนะครับเติมสีตามนี้ แล้วก็เติมสีขาวตรงนี้นะครับจากนั้นก็ นะครับเอาเกี่ยวขึ้นไป แล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้20วินะครับเครื่องจะไฟกระพริบสลับกัน ประมาณสัก20นาทีเครื่องจะขึ้นสีเขียวอย่างเดียวช่วงนี้ไม่ขึ้นก็คือพร้อมใช้งานวิธีการใช้งานแล้วก็คือกดปุ่มตัวนี้กลับไปนะครับ ให้ ถ่ายไปอยู่ด้านหลังนะครับก็พร้อมพิมพ์นั่นเองนะครับส่วนเราต้องเอาเสื้อมาใส่ระวางตัว จะดึงก่อนนั่นเองนะครับก็จะสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับสำหรับ ตัว เสื้อและตัว DTF ครับแล้วก็ DTG DTG กับ DTF DTG ก็คือพิมพ์ตรงลงเสื้อ DTF ก็คือพิมพ์ลงเสื้อนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนะครับถอดแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะครับติดขัดตรงไหนก็แอดไลน์ @fixink นะครับสอบถามได้ตลอดนะครับสวัสดีครับ